จะได้ขอกล่าว
มาเด้อ แม่น้อยจะพามาดูเชฟยันสะกิดข่าว มาดูด้วยกันนะคะ มาดูคุณแม่ของเชฟยันสะกิดข่าว กินข้าว มาดู มาดู มาดูด้วยกันนะคะ แม่น้อยอุดรชาแนลจะพามาดูเชฟยันค่ะ นี่คุณยายกินข้าว แม่ของเชฟยันนะจ๊ะ เชฟยันสะกิดข่าว แม่น้อยอุดรชาแนลจะพามาดูนะคะ มาดูด้วยกันค่ะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับเชฟยันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
พอตายจากชาตินั้นกะพับดับหาย กลายเป็นดวงวิญญาณกะบ่ดีพอดี บ่มีไผมานำซี้ หนทางไปบอกปอง ซุมญาติมิตรพี่น้องตลอดซุมลูกเต้า บ่มีใดดอกแต่งบุญ หยังกะเป็นบุญ บุญบ่ไปเกิดไปขาน บาปบ่มีพอมีจะยุ่มพิบาลเว้า ไปขอกงขอเข้าลงขุมใดบ่ได้ง่าย หม้อนรกยังใหญ่ฮ้าย เปิ้นให้คนบาปฮ้าย คนดีนั้นบ่ให้ลง ไปสวรรค์กะบ่ได้ บ่ทันนับเอากองบุญ ลูกกะหนีละคุณเบิด บ่แต่งบุญพอดี ตายเป็นผีดวงวิญญาณ ได้ลอยล่องเป็นสิบสิบ 20 ปี บ่มีได้หม่องสิอยู่ อยู่นำคอกแก่หัวครัวบ้านป่า
มาเด้อ มาดูคุณแม่ของเชฟยันกินข้าวกับแม่น้อยนะคะ แม่น้อยอุดรชาแนลจะพามาดูคุณยายกินข้าวกับมะม่วงดูสิ นี่คนแก่แม่น้อยก็เคยกินค่ะ กินข้าวกับมะม่วง นี่ คนแก่ คนแก่ตามบ้านนอกเขาจะทำแบบนี้ แม่น้อยก็เคยกินแบบนี้นะคะ มาดูด้วยกันกับแม่น้อยค่ะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยันด้วยนะคะ
เหลือใจนี่
โอเคค่ะ แม่น้อยก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ